โอ้ยเจ็บเข่าอ่ะ โอ้ยเจ็บเข่าอ่ะ
เออสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเมาเมามันค่ะพบกันเป็นประจำนะคะ
เมาเมามันครับ
ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ วันนี้ดูแบบ dark dark ป่ะ
เฮ้ยทำไมวันนี้ดูมืดๆกำลังจะพูดเลยวันนี้ดูมืดๆเหมือนแบบ Man in Black เหมือน
เออทำไมมันดู dark มันดูแบบ dark dark อะ
Man in Black
อ๋อใช่ไฟหน้าไม่มีค่ะ
อ้าวคีโนนี่เอง
เอ้
พระเจ้าจอร์จหายไปไหนเออ
ย เฮ้ย เราจะไปทางไหนกันดี
เออนะอ่ะวันนี้ครับเราจะมาพูดถึงเรื่องราวอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทุกคนเคยเจอกันนะครับปัญหาเกี่ยวกับมนุษย์เงินเดือนนะครับปัญหาเกี่ยวกับเรื่องค่าใช้จ่ายรายเดือนของแต่ละคน
เออ ค่ะ อืม อืม
นะครับเรื่องราวเกี่ยวกับการเลี้ยงชีพแต่ละเดือนแต่ละคนบอกว่ารายได้ สามหมื่น บาทต่อเดือนถึงจะอยู่ได้
ไม่พอ ไม่พอ
เออแต่ละคนบอก สามหมื่น บาทอยู่ไม่ได้ไม่พอ
ไม่พออืม
ต้อง ห้าหมื่น ต้อง หกหมื่น แต่วันนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่อยากจะสะท้อนสังคมออกมาเกี่ยวกับเรื่องของการดำรงชีพในแต่ละเดือน
ใช
เกี่ยวกับความพอเพียงพูดว่าได้ไหม
่ เออ เกี่ยวความพอเพียงและเกี่ยวความพอใจของแต่ละคนนะ
ครับ
นี่พูดไปแล้วเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราจะเสกปิ้ง
เดี๋ยวปิ๊งขึ้นมาเดี๋ยวจะสว่างขึ้นมาทันที
หน้าเราหน้าเราจะแบบผ่องเงี้ยเฮ้ยหน้าเราจะ
บริ้งขึ้นมา บริ้งเออนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ชีวิตของแต่ละคน
ใช่ คือเราอยู่ในเมืองอ่ะ เราก็พูดแบบ
ครับ
เออ คนไม่อยู่ในเมืองไม่รู้หรอกว่าค่าครองชีพมันแพงขนาดไหน
เออ
อย่างแบบอ่ะข้าวแบบข้าวข้างทางเลยข้าวราดแกง
เออ ครับ
ข้าวราดแกงขั้นต่ำก็เดี๋ยวนี้ยี่สิบห้าหาได้ไหมพี่
ครับ ยี่สิบห้าหาไม่ได้
สามสิบน้อยแล้วนะ
สามสิบยังพอมีให้เห็น
เออ ก็มีแต่น้อยเอาสามสิบห้า
เออ
สามสิบห้าถึงสี่สิบบาทมีไข่ดาวสี่สิบห้าอีก
ครับ สี่สิบห้าอีก
นะคะนี่คือเป็นค่าครองชีพสำหรับคนในเมือง
อืม
นะคะ วันนี้เนี่ยมาถามคุณผู้ชมนะคะ
ครับ
จะอยู่ได้ไหมถ้ามีเงินใช้เดือนละไม่ถึง หนึ่งพัน บาท
ไม่ถึง หนึ่งพัน บาทในที่นี้ครับคุณผู้ชมเราเปรียบเทียบกับในเรื่องของค่ากินอย่างเดียวเออค่ากินค่ารถคุณจะอยู่ได้ไหมครับ
อืม เออ
ถ้าสมมุติว่าตั้งแต่วันที่หนึ่ง
ค่าครองเอาเป็นว่าค่าครองชีพเลยนะ
เออ
คือค่าครองชีพไม่ใช่แค่ว่าให้เงินไป หนึ่งพัน บาท
ครับ
แล้วเออเอาเป็นแค่ค่ากินอย่างเดียวไม่ใช่นะเป็นค่าครองชีพที่คุณจะต้องดำรงชีวิตอยู่ให้ได้และไม่ใช่นอนอยู่เฉยๆ
เออ เออ
ไปทำงานด้วย
เออนะฮะ
เออ
ต้องใช้ชีวิตในเรื่องของการทำงานด้วยนะครับวันนี้ที่เรามาพูดถึงเรื่องราวเหล่านี้ครับมันมีเหตุการณ์จริงนะครับที่โพสต์ขึ้นในเว็บไซต์พันทิป ดอท คอม นะครับเกี่ยวกับเรื่องราวสะท้อนสังคมอีกหนึ่งเรื่องราวเป็นเรื่องราวที่ให้กำลังใจก็ว่าได้นะครับสำหรับใครที่กำลังท้อแท้ในชีวิตอยู่ในขณะนี้บอกว่าไม่มีงานทำตกงานมานานแล้วหรือว่าบอกว่าเงินเดือนเนี่ยไม่พอใช้ที่จะยาไส้ไปเดือนเดือนหนึ่ง
อืม พี่มิกพอไหม
ครับ ยังไม่
ตอบดีๆนะ
พออ่ะพี่บอกเลยว่าพี่พอ
โอเค
แค่นี้ <laughs> ฟุกต้องมีอะไรมากกว่านี้หน่อย
ไม่ก็พอแล้วเราก็แบบ
เออ
เราก็คิดวิเคราะห์ไปว่าอ๋อถ้าพี่มิกพอแล้วมันก็ไม่ต้องแล้วสิ <laughs>
ถามถาม เฮ้ยต้องต้องต้องถามถามว่าพอไหมผมเพียงพอกับรายได้ทุกวันนี้ที่ใช้นะครับถามว่ามันเป็นรายได้ที่เยอะไหมมันไม่ใช่รายได้ที่เยอะครับคุณผู้ชมอ่ะทุกวันนี้ผมมีรายได้เนี่ย
เออ ยิ่งยิ่ง อ่ะดีๆนะเดี๋ยวเดี๋ยวเขามาตรวจสอบนะ
อ่าผม อ่าผมบอกตรงๆนะครับอ่าถ้าปกติ
ประมาณห้าล้าน
ทำทำงานทุกวันอย่างนี้นะครับผมจะได้เดือนหนึ่งประมาณ ห้าพันสี่ร้อย บาทต่อเดือนนะครับถ้าสมมุติว่ามีงานนอกด้วย
เอ้ย ที่ เดี๋ยว ไม่หักอีกสามพันเหลือเดือนละสองพันไม่ใช่
สองพัน แต่ที่ใช้จริงๆ ห้าพันสี่ร้อย บาทอ่ะผมจะใช้เงินอยู่ขนาดนี้ถ้าสมมุติว่ามีงานนอกด้วยมีคิวข้างนอกด้วยอ่ะก็อยู่ได้ประมาณ หกพัน บาทถึง หกพันสองร้อย บาท
นี่เธอได้ค่าเบี้ยยังชีพเหรอ
ครับผม
หรือว่าบำนาญ
ผู้สูงอายุ ได้เพิ่มอีกห้าร้อยนะฮะถ้าผมพอกับในเรื่องของการใช้เงินเดือนปัจจุบันนี้นะครับแต่ผมได้ฟังเรื่องนี้พออ่านเรื่องนี้แล้วครับคุณผู้ชมยิ่งทำให้ผมภูมิใจในคุณภาพชีวิตของผมเอง
เออ ค่ะ จริงๆมัน
ทำให้ผมภูมิใจในในเรื่องของการ มีโอกาสที่จะได้รับรายได้มากกว่าคนอื่น
แล้วเราก็ภูมิใจแล้วเราก็พอแล้วกับสิ่งที่เราได้ถ้าถามว่า
อืม
อ้าวแล้วผิดไหมที่เราจะได้อยากได้มากขึ้นจริงๆไม่ผิดนะ
ถามฟุกฟุกพอไหมรายได้ทุกวันนี้
คือถามฟุกอะไม่พอเพราะอะไรเพราะว่า เวลาที่เรารู้สึกว่าเราได้เงินเยอะค่าใช้จ่ายเยอะตามแต่เราอะไม่รู้จักไม่รู้จักความว่าเพียงพอของเราเองจริงๆแล้วถ้าเกิดในเงินเดือนที่เราได้อะถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยคนอื่นเขาก็อาจจะแบบหุยเป็นเงินที่เยอะมากแต่ทำไมในอีกมุมนึงในอีกแง่มุมของคนอีกคนนึงกลับมองว่าไอ้เงินจำนวนนี้มันไม่พอเพราะฉะนั้นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับความพอใจของแต่ละคนจริงๆแล้วเงินเงินเดือนหรือเงินที่เป็นค่าครองชีพเนี่ยจะพอหรือไม่พอขึ้นอยู่กับความพอใจในแต่ละบุคคล
เพิ่มมากขึ้น อืม ครับ อืม ครับ ความพอใจนะครับไม่ได้ขึ้นอยู่กับการใช้ชีวิตนะฮะการใช้ชีวิตของแต่ละคนเนี่ยมันดำเนินตามรูปแบบของความพึงพอใจของตัวเอง
และก็ความเพียงพอด้วยนะ จริง เนี่ยเงินเดือนเดือนละไม่ถึงพันเอาเอาแค่ชีวิตฟุกก่อนนะ
อืม
อาทิตย์หนึ่งยังใช้ให้แบบเดือนละเอออาทิตย์ละพันไม่ได้เลยอะ
อืม
เพราะกาแฟก็หกสิบเนี้ย
อืม
ใช่ป่ะอ่ะสมมติคิดแบบคิดแบบไม่ไม่โกหกเลยเงี้ย
อ่าไม่โกหกเลยอ่ะ
อ่ะกาแฟหกสิบ
หกสิบ
ข้าวอีกอ่ะสองมื้ออ่ะกินมื้อมื้อกลางวันกับมื้อเย็น
อ่า อ่า
มื้อละร้อยก็ได้
อ่ามือร้อย
เท่าไหร่ละ
สองร้อยหกสิบละ
สองร้อยหกสิบเออนี่ยังไม่รวมค่าน้ำมันรถค่าอะไรที่แบบ
เออ
ไปทำงานนะ
ครับ
มันต้องมีไม่ต่ำกว่าวันละห้าร้อยบาทเงินห้าร้อยนี่หยิบขึ้นมาเหมือนแบบเหมือนเป็นลมอ่ะเหมือนเป็นสสารที่แบบปลิวหายเร็วมาก
อืม อ่ะ ในเรื่องของการใช้ชีวิตของน้องฟุกห้าสามสิบห้าหมื่นห้าพันบาท
ต่อเดือน
เฉพาะเฉพาะการมีชีวิตอยู่นะไม่เกี่ยวกับในเรื่องของค่าบ้านค่ารถค่าโทรศัพท์ค่าสาธารณูปโภค
ยังไม่รวมยังไม่รวม ยังไม่รวมหนี้สินยังไม่รวมหนี้สินเลยเออ
ยังไม่รวม หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทลองฟังเรื่องราวของคนนี้ดูครับคุณผู้ชมครับ
ยังไม่พอ เออ
เรื่องราวนี้เปิดเผยในเว็บไซต์พันทิป ดอท คอม นะครับสำหรับผู้ที่ใช้ชื่อว่ากบคุณกบนอกกะลา
คุณกบกินกะลาเหอะ
คุณกบกินกะลานะครับผมซึ่งเรื่องย่อสำหรับคุณกบกินกะลานะครับเขาบอกว่า เกิดขึ้นเมื่อสองปีก่อนนะครับเขาสามารถใช้ชีวิตทั้งเดือนด้วยเงินแปดร้อยบาทนะครับ
อันนี้ไม่ถึงพันจริงๆ
อืมเขาเป็นคนต่างจังหวัดครับตกงานนะครับเลยยอมที่จะทิ้งลูกทิ้งเมียเข้ามาทำงานในเมืองกรุงนะครับเพื่อหางานทำนั่งรถไฟฟรีมานะครับอ่ะบอกก่อนก่อนที่เขาจะเข้ามากรุงเทพเนี่ยเขานำโทรศัพท์มือถือไปขายนำอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ไปขายมีเงินติดตัวมา
ค่ะ
สองพัน บาทเข้ากรุงเทพ
อืม
นั่งรถไฟฟรีเข้ามาครับพอเข้ามาในกรุงเทพแล้วก็พยายามที่จะหางานทำร้านไหนคือไปทุกร้านไม่เกี่ยงค่าตัวอืม
ไม่ ไม่เกี่ยงค่าตัวเออไม่เกี่ยงค่าแรงอ่ะไปร้านไหนสมัครอะไรเงี้ยก็หายาก
ครับ อืม
ไม่มีเลยเงิน สองพัน บาทที่ได้จากการที่เขาเอาโทรศัพท์เก่าๆแล้วก็เอาเครื่องคอมเก่าๆไปจำนำเนี่ย
ครับ
สองพัน บาทไปขายเนี่ย สองพัน บาทที่ได้มาแล้วก็เดินทางมากรุงเทพ
ครับ
เหลือเงิน สองพัน บาทเป๊ะๆเลยนะคะแล้วก็นั่งรถไฟฟรีเข้ามาเพราะว่าตอนนี้มีรถไฟฟรีใช่ไหม
อืม ครับ
เมื่อสองปีที่แล้วก็มีใช่ไหมเขาก็นั่งรถไฟฟรีเข้ามาในกรุงเทพเดินไปหางานที่ไหนเขาก็ไม่ให้ทำ
เออ ครับ
เงินนี่นะคะ สองพัน บาทถ้าเป็นเราเนี่ยเราจะกล้ามากรุงเทพหรือเปล่า
เออ
ด้วยสมัยนี้นะถ้าย้อนกลับไปสองปีที่แล้วก็ยังไม่กล้าที่จะมาอยู่ดี
ค่าครองชีพก็ยังสูงอยู่
ใช่ไม่กล้าที่จะมาเขาก็บอกเดินสมัครงานจนหมดหมดแรงแล้วนะเขาก็ไปเดินที่ร้านขายคอมพิวเตอร์
ครับ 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 อืม
ร้านหนึ่ง
ครับผม
ให้เงินเขาบอกว่าค่าแรงให้สามร้อยบาทต่อวัน
เออเขาก็เลยตัดสินใจนะครับทำงานที่ร้านคอมพิวเตอร์แห่งนั้นนะครับแต่นะฮะกว่าที่เขาจะได้ เงินเดือนก็คือจะต้องครบหนึ่งเดือนก่อน
อืม
ในขณะนี้ครับด้วยเงินที่เขามาจากต่างจังหวัด สองพัน บาทเขาต้องดำรงชีพให้ได้นะฮะเขาทำยังไงครับคุณผู้ชมครับน่าสนใจมากนะครับ ทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วครับครั้งแรกนะครับยังไม่มีที่พักไม่รู้จะนอนที่ไหนไปนอนที่ร้านเกมครับด้วยโปรโมชั่นของร้านเกมนะครับเหมาจ่ายตั้งแต่หนึ่งทุ่มถึงหกโมงหกโมงเช้านะครับในราคาแปดสิบบาทใช้ตังค์ไปแล้วแปดสิบบาทนะครับ
ก็ไปนอนตรงหน้าคอมนั่นแหละ
นอนหน้าคอมนั่นแหละ
ไปนอนตรงหน้าคอมซึ่งในร้านเกมเนี่ยคุณผู้ชมคะคือมันก็จะมีเก้าอี้จริงๆเก้าอี้
เออ ตัวใหญ่ๆสบายหน่อยอ่า
นุ่มสบายนะเออนะคะก็หลับไปบนนั้นแหละถึงตอนเช้าโปรโมชั่นของคอมคือแปดสิบบาทแต่ถ้าคุณไปหาห้องเช่าอ่ะขั้นต่ำก็มีสามร้อย
เออ ครับ
สองร้อยเอาแล้วแต่
เออ แม่ เป๊ะเลยห้องเช่ารายวัน
ไม่ใช่เราก็ต้องรู้ดิโดยทั่วไปเราจะพูดอะไรเราก็ต้องรู้ใช่ป่ะ
เออ เออเออ
สองร้อย สามร้อยสี่ร้อย
ครับ
ห้าร้อยแล้วแต่เราไม่รู้หรอกว่า
แล้วแต่คือถูกสุดเนี่ยไม่น่าต่ำกว่าสามร้อยอ่ะ
ไม่น่าต่ำกว่าแล้วจะไปขอใครพักที่ไหนก็ไม่ได้เขาก็เลยเลือกเลือกเก่งเนาะ
อืม ใช่ ใช่
ต้องบอกว่าเขาเป็นคนที่ฉลาดนะเขาฉลาดนะเข้าใจวิธีคิดเขาก็เลยไปซื้อโปรโมชั่นที่ร้านเกม
เข้าใจวิธีคิด อืม
นะคะตั้งแต่หนึ่งทุ่มถึงหกโมงได้นอนนั่งบนเก้าอี้นิ่มๆสบายๆนะคะแล้วก็หลับไปตื่นเช้าขึ้นมานะคะแปดสิบบาทจ่ายเข้าไปนะตื่นเช้าขึ้นมาหาวิธีไหนจะล้างหน้าอะไรไปที่ปั๊มไปล้างหน้าแล้วไปทำงาน
ครับ แปดสิบบาทนะ เออแล้วไปทำงานนะครับพอถึงเวลาเที่ยงนะครับ
ไปทำงานยังไง
อีกหนึ่งเดินไป
นั่งรถฟรี นั่งรถฟรีป่ะ
เออนั่งรถฟรีบ้างเดินไปบ้างนะครับพอถึงเวลากลางวันนะครับเริ่มว่างแล้วนะครับก็ไปเดินดูห้องพักราคาถูกได้ห้องพักห้องหนึ่งครับเดือนละ
เออ
หนึ่งพัน บาทไม่ต้องมัดจำรวมน้ำไฟแล้วนะครับเป็นตึกอาคารพาณิชย์เก่าๆนะครับห้องน้ำรวมห้องน้ำก็เก่ามากไม่มีฝักบัวมีโอ่งกับขันอยู่ใบหนึ่งนะครับทั้งตึกเนี่ยมีอยู่ยี่สิบห้องแต่มีคนอยู่ประมาณสี่ห้องนะครับอ่ะต้องทนให้ได้
ร้างสุดๆร้างมากเออ
ล้างสุดๆ เบ็ดเสร็จแล้วตอนนั้นครับเหลือเงินอยู่แปดร้อยบาทเขาใช้ชีวิตอย่างนี้ครับนะฮะ
จ่ายค่ามัดจำห้องไปใช่ไหมหรือจ่ายค่าห้อง
ค่าห้องเลยหนึ่งพัน
ค่าห้องล่วงหน้า
บาท
หนึ่งพัน บาท
เหลือแปดร้อยบาทเขาบอกว่าตอนเย็นนะครับเท่านั้นนะฮะของแต่ละวันเขาถึงจะได้กินข้าว
เออ อืม
เช้ากับกลางวันไม่ได้กินข้าวครับตอนเย็นสิ่งที่เขากินคือข้าวเปล่าสิบบาท
อืม จ้ะ
ปลากระป๋องหนึ่งกระป๋องสิบสี่บาททั้งหมดรวมยี่สิบสี่บาท
รวมเป็นเงิน อ่าน้ำไม่ซื้อ
แล้วก็น้ำ น้ำเนี่ยกดจากตู้เอาหนึ่งบาทเก็บไว้กินนะครับ
อ่า อืม
ซื้อปลากระป๋องแทบทุกวันนะครับเบ็ดเสร็จแล้วตกวันละยี่สิบห้าบาทสามสิบคูณยี่สิบห้าครับทั้งหมดเป็นเงินเจ็ดร้อยห้าสิบบาท
แปดร้อยบาทลบไปเจ็ดร้อยห้าสิบเท่ากับว่าเดือนนั้นเขาเหลือเงินห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทในวันสุดท้ายก่อนเงินเดือนออก
นะคะเขาบอกว่าเขาบอกว่าก่อนเงินเดือนออกนี้เขาเหลือเงินห้าสิบบาทนะคะ เนี่ยทำแบบนี้ทุกๆวันอะและทุกวันศุกร์คุณผู้ชมนะ
อืม
หนึ่งเดือนนี้เขาทำแบบนี้
ครับ
ทุกวันศุกร์นะคะทำอะไรรู้ไหมเลิกงานปุ๊บนะคะคุณกบกินกะลาเนี่ยเขาจะนั่งไปไปนั่งรถไฟฟรี
นั่งรถไฟ
กลับบ้านไปหาลูกหาเมีย
อืม
กลับบ้านไปนะคะเย็นวันอาทิตย์ก็ไปนั่งรถไฟฟรีแล้วกลับมากรุงเทพ
ครับ
เช้ามาวันจันทร์ไปทำงานต่อเช้าไม่ได้กินข้าวกลางวันไม่ได้กินข้าวไปกินมื้อเย็นเอาหนักๆเลยข้าวสิบบาทเยอะหน่อยนะคะแล้วก็กับปลากระป๋องกระป๋องละสิบสี่
อืม เออ ครับ
น้ำอีกหนึ่งบาทหนึ่งบาทก็คือได้ลิตรลิตรประมาณแบบประมาณ
อืม ครับ
หนึ่งพันสองร้อย
ลิตรครึ่ง เออ
เออประมาณลิตรอีกนิดๆน่ะเออนะคะแล้วเขาบอกว่า
ครับ
เงินเดือนเดือนแรกออกนะ เขาน้ำหนักลดไปห้ากิโล
อืม
และไอ้วันนั้นนะเงินเหลือสุดท้ายที่ติดตัวห้าสิบบาทรู้ไหมเขาทำอะไร เย็นวันนั้นคุณกบกินกะลาเขาเดินไปซื้อข้าวมันไก่
เออ
สามสิบบาท
ครับ
พร้อมกับน้ำอัดลมอีกสิบห้าบาทเหลือเงินอีกเท่าไหร่ห้าบาทนะ
เออ ห้าบาท
รู้ไหมพี่มิกว่าฟุกอ่านมาถึงตอนนี้ฟุกแบบเออเออลุ้นกับชีวิตเขาพอมาอ่านถึงตอนเนี้ย
ครับ
ยิ้มอ่ะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันเป็นความสุขที่ได้กินแบบมื้อนี้มันเป็นข้าวที่อร่อยที่สุดในชีวิตซึ่งเขาเองบอกว่าเป็นมื้อที่ผมมีความสุขที่สุดในโลก
เออ ครับ ใช่
เพราะผมได้อดทนมาถึงได้ขนาดนี้ด้วยเงินแค่แปดร้อยบาทแล้วเขาอยู่ได้ทั้งเดือนคุณผู้ชม
อยู่ได้ทั้งเดือนนะหลังจากนั้นครับคุณผู้ชมที่เขาได้เงินเดือนเดือนแรกของเขามา เก้าพัน บาทนะครับเขาก็ไปหานะครับห้องเช่าเป็นคอนโดเก่าๆซึ่งมีห้องน้ำในตัวห้องเช่าเดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทพร้อมกับ พาลูกพาเมียนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยเมียของเขาเนี่ยท้องอยู่หกเดือนนะครับย้ายมาอยู่ด้วยกันเบ็ดเสร็จแล้วนะครับค่าใช้จ่ายทั้งหมดเนี่ยนะครับเขามีเงินเหลือประมาณ ห้าพัน บาทนะครับซึ่ง ห้าพัน บาทนี้ครับคุณผู้ชมครับเขาบอกว่าสำหรับสามชีวิตกับอีกหนึ่งชีวิตในท้องนะครับผมว่ามันเพียงพอแล้วนะครับกินได้ตั้งอาทิตย์ละ หนึ่งพัน ถือว่าเหลือเฟือนะฮะ
จริงอ่ะ
เออ
มันรู้สึกแบบเยอะขึ้นมาทันทีเลยนะพี่มิงเนาะเออ
เออนะครับเขาบอกชีวิตที่ต้องเสี่ยงและเดิมพันเพื่อคนอื่นทุกอย่างทุกปัญหามีทางออกครับเพียงแต่เราต้องใช้สติและปัญญาให้รอบคอบครับ
นะคะเขาบอกว่าผมอยากให้คนที่รู้สึกท้ออย่าถอยจงสู้กับมันสู้ด้วยสติและพิจารณาทางแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น
ครับ
บางสิ่งเรามองเห็นแต่ไม่ได้สนใจเห็นว่าบางทีแบบเออเรามองร้านเกมใครจะไปนึกเนาะว่าเออจริงๆถ้าเกิดว่าเราไม่มีตังค์ขนาดนั้นเราคงแบบเออนอนตามปั๊มหรืออะไรแบบนี้เนาะ
อืม ครับ เออ
มันน่าหรือไม่ก็ไปรถเมล์อะมีอะไรอย่างเงี้ยแต่พี่เขาคิดได้เขายอมเสียเงินแปดสิบบาทนะ
ครับ อืม
ไปอยู่ที่ร้านเกมจริงๆอยู่ที่ร้านเกมก็ทำอะไรได้หลายอย่างอาจจะสมัครงานหรืออะไรก็ได้นะคะก็เป็นสติของเขาล้วนๆนะที่เขามีเงินแปดร้อยบาทแล้วเขาใช้แบบมีสติทุกย่างก้าวของการใช้เงินทุกปัญหาหลายๆทางเขาบอกว่าหลายๆปัญหามีทางออกแน่นอนคนตกงานขอให้สู้ต่อผมก็ตกงานเกือบครึ่งปีมาก่อนเขาบอกงี้นะคะคนเป็นหนี้สินนะคะเขาบอกว่าหาทางสู้ครับผมก็เป็นหนี้มากมายมาก่อนเป็นแสนๆ
ครับ ครับ ใช่ครับ อืม ครับ เออ
คนมีปัญหาครอบครัว
ครับ
หันหน้าไปคุยกันครับมีอะไรจะพูดก็บอกให้หมดทุกอย่างเลย
เออ
แล้วช่วยกันแล้วเดินไปด้วยกันนะคะเชื่อว่าทุกคนท้อได้แต่ว่าอย่าถอยถ้าเหนื่อยก็นั่งพักถ้าหายเหนื่อยแล้วก็ลุกขึ้นเดินต่อสักวันหนึ่งมันต้องเป็นของเราช้าแต่ได้ขอให้สู้ครับ
ครับ ใช่ครับ อืม ผมว่าเรื่องนี้นะครับเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายๆคนนะครับทุกวันนี้ที่บ่นกับตัวเองตลอดว่าเงินเดือนไม่พอใช้เงินเดือนไม่พอใช้ในขณะที่คุณเนี่ยไม่ลุกขึ้นมาเดินนะครับไม่ก้าวขึ้นเดินที่จะทำให้มันเนี่ยเพียงพอต่อความต้องการของคุณหรือว่าปรับระดับความต้องการของคุณนะครับมองในมุมมองเรื่องทัศนคติของการใช้ชีวิตสมัยให้อยู่ในเรื่องของความเพียงพอนะฮะ
อืม
ผมเคยใช้เงินนะครับ เหลือเงินอยู่ หนึ่งพัน บาทนะครับ หนึ่งพัน บาทสุดท้ายจริงๆเลยโดยที่ยังไม่รู้เลยว่าจะมีรายได้เข้ามาหรือเปล่าอยู่ประมาณอาทิตย์กว่าๆเอ่อเนื่องจากนะครับถูกโกงนะฮะโดยบางช่องแล้วกันโดยบางสถานีเนี่ยสามแสนกว่าบาท
อืม
ในขณะนั้นนี่ไม่มีเงินติดตัวเลยมีอยู่ หนึ่งพัน บาทนะครับกับ อีกหนึ่งอาทิตย์กว่าๆที่จะต้องใช้ให้เพียงพอ
อืมแล้วก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าไอ้อาทิตย์ถัดมานี่จะได้ตังค์หรือเปล่า
เออ ว่าจะได้ตังค์หรือเปล่ากับ สามแสนก้อนนี้เออนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วพอพอผมอ่านเรื่องนี้แล้วทำให้สะท้อนถึงในเรื่องของมุมมองการใช้ชีวิตนะครับรวมไปถึงพระราชดำริต่างๆของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราในเรื่องของความพอเพียงแน่นอนครับความพอเพียงของแต่ละคนไม่เหมือนกันอ่ะถ้ารายได้อย่างฟุกฟุกบอกว่ากินกาแฟวันหนึ่งหกสิบบาทเนี่ยอาจจะถือว่าเป็นการพอเพียงของฟุกอาจจะไม่ใช่แก้วละพันแต่ถ้ารายได้อย่างพี่ไปกินกาแฟวันละหกสิบบาทพี่ว่าอ่ะมันก็อาจจะเกินตัวสำหรับพี่ไปหน่อย
เออเออ เออ หนึ่งพันบาท อืมมันก็เหมือนแบบว่าแต่ละคนเนี่ยบางทีอ่ะเราอ่ะลืม
เออ ครับ
เราอ่ะลืมแล้วเราก็ลืมมองถึงคนที่เขา แบบรายได้น้อยกว่าเรา
อืม
เราไปมองแค่คนที่เขามีดีกว่าเรามีมากกว่าเราเรามองว่าอุ้ยคนนี้ทำอย่างนั้นคนนั้นทำอย่างนี้เรารู้สึกอิจฉาเขาในสิ่งที่เขาเป็นนะคะคืออยากให้มองว่าเฮ้ยณจุดนี้เนี่ยมันมีเรื่องถ้าถามฟุกเนี่ยมันเป็นเรื่องเตือนใจอย่างหนึ่งว่าไอ้บางอย่างเนี่ยเราใช้เงินในทางที่แบบไม่ควรจะใช้หรือเปล่า
อืม ครับ ครับ
จริงๆอ่ะถ้าเกิดว่าเรามองถึงคนที่เขา น้อยกว่าเราด้อยกว่าเราเราจะรู้สึกว่าไอ้สิ่งที่เราเป็นอยู่เนี่ยเราภูมิใจมากแล้ว
ครับ
และเราเนี่ยก็น่าจะเพียงพอกับสิ่งที่เรามีแล้วแต่ทีนี้เนี่ยพอความเพียงพอปุ๊บบางคนบอกว่าเพียงพอก็แสดงว่าไม่กระตือรือร้นสิใช่ป่ะมันเหมือนแบบอ่ะฉันพอแล้ววันนี้ฉันไม่ต้องอะไรแล้วใช่ไหม
อืมอืมอืม ครับ
แต่กลับกลายเป็นว่าทำให้ขี้เกียจจริงๆแล้วเปล่าเลยคนที่พอแล้วเนี่ยบางคนเนี่ยเขาถึงจุดที่พอแล้วจริงๆเออ
เออ ครับ อืมเป็นคำว่าเพียงพอแล้วจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นไม่มีใครสามารถบอกได้ครับว่าความเพียงพอความพอเพียงของแต่ละคนอยู่ที่ไหนนะครับขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของตัวเองขึ้นอยู่กับรายได้ที่เข้ามาของตัวเองด้วยความสุขของแต่ละคนนะครับแลกมาในสิ่งที่ต่างกันนะครับอย่างวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับผลิตภัณฑ์สนับสนุนรายการของเรานะครับจาก Plasberry เอย่า
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
Ready Mix ครับ
อ่านะคะสำหรับ เอย่า Ready Mix นะคะจะช่วยดูแลผิวพรรณของคุณร่างกายของคุณนะคะด้วยการดีท็อกลำไส้ตั้งแต่ส่วนต้นของลำไส้นะคะทานวันละหนึ่งซองช่วยในเรื่องของการดีท็อกลำไส้สำหรับคนที่บอกว่าต้องทานยาถ่ายเลยนะคะวันนี้เนี่ยเอย่า Ready Mix ช่วยคุณได้หนึ่งคือคุณได้ทานน้ำมากขึ้นสองมีรสชาติอร่อยสามคือมีกากใยของอาหารสี่มีวิตามินซีอีกและนอกจากนี้ยังมีแอลกลูตาไทโอนนะคะที่ทำให้ผิวของคุณกระจ่างใสมีโคเอนไซม์
ครับ อืม ครับ
คิว เท็น ทำให้ผิวของคุณเนี่ยมีเขาเรียกว่ามีความเป็นยืดหยุ่นของผิวมากยิ่งขึ้นมีน้ำในผิวมากยิ่งขึ้นและนอกจากนี้มี
เออ ครับ อืม
แอล-คาร์นิทีนถ้าทานวันละสามซอง แอล-คาร์นิทีนจะทำงานมากยิ่งขึ้น
อ่าช่วยเผาผลาญเนาะ
ช่วยในเรื่องของการเผาผลาญพลังงานนะคะถ้าเกิดว่าใครที่บอกว่ารู้สึกว่าตัวเองเริ่มอ้วนแล้วเริ่มสัดส่วนไม่ได้ที่แล้วเป็นอีกหนึ่งวิธีเป็นอีกหนึ่งช่องทางในเรื่องของตัวเลือกนะคะเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่บอกว่าเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพราะว่าคุณต้องกินเสริมอาหารไม่ใช่ว่ากินตัวนี้อย่างเดียวทั้งวันทั้งวัน
ครับ เสริม เออไม่ได้นะ
อาหารก็ต้องกินให้ครบห้าหมู่นะคะแล้วก็ทานเอย่าเรดี้มิกวันละหนึ่งก็ได้วันละสองก็ได้หรือวันละสามก็ได้นะคะหนึ่งกล่องมีสามสิบซองค่ะราคาปกติ
ครับ
ห้าพัน บาทลดพิเศษเหลือ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะสอบถามรายละเอียดและสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ได้ที่หมายเลข ศูนย์ สอง หก แปด แปด หก เก้า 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 ในช่วงนี้มีโปรโมชั่นด้วยนะคะซื้อสี่แถมหนึ่งนะคะ
ครับ อืม โอ้คุ้มมาก
อ้าวคุ้มเลยทีเดียวนะคะในเรื่องของการดูแลสุขภาพร่างกายเรารับประทานได้ทั้งบ้านเลยยกเว้นคนที่ตั้งครรภ์แล้วก็ให้นมบุตรเท่านั้นเองค่ะผู้ใหญ่ก็รับประทานได้นะคะคนเป็นเบาหวานก็รับประทานได้เพราะว่าความหวานที่ได้มาจากอาซิซานเฟมเคไม่ใช่น้ำตาลนะคะ
ใช่แล้วครับ อืม ครับ อ่าน้ำตาลไม่ขึ้นนะ
เออน้ำตาลไม่ขึ้นแน่นอนเลยค่ะแล้วอร่อยด้วยนะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมารับสายในช่วงนี้เราเล่าเรื่องไปแล้วนะคะว่าความเป็นอยู่ของพี่กบกินกะลาเนี่ยเขาทำได้ด้วยเงินแปดร้อยบาทสามสิบวันและถ้าเป็นคุณเนี่ย
ครับ เออ อืม ครับ อืม
หนึ่งพัน บาทให้เลย
ช่วงหน้าลองมาดูกันบ้างนะครับสำหรับคุณผู้ชมทางบ้านมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับ
คุณทำได้ไหม เออ อ่ะพักกันสักครู่นึงค่ะ
내 몸에 내 노래에 Slow jam 아니면 dance 넌 그냥 내 몸을 맡기면 돼. 겁내지 말아 는 가리면 돼. Wanna get high 내 짝이면 돼.